สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นนะครับนี่วันนี้ ช่องเขมชาติ ชาแนล ก็ไม่ไม่มีอะไรนะวันนี้ทำกับข้าวเย็นหลังจากที่ห่างหายกันหลายวันนะฮะเกี่ยวกับการทำกับข้าวแต่วันนี้มันกับข้าวง่ายๆนะฮะแต่ไม่รู้ว่า เมนูอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูแม่บ้านนะว่าเขาทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยว ดูเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมนูอะไรครับ
วันนี้จะแกงผักกาด
แกงผักกาด
ก็คือถ้าเกิดภาษากลางเขาจะเรียก ผักกวางตุ้งเนาะนี่
<coughs> ฉุน
ชิว
ขอโทษ
ใส่หมู นะคะ
ใส่หมูนะครับ
อันนี้จะเป็น
อ๋อนี่กวางตุ้ง
กับข้าวทางทางเหนือเนาะ
กับข้าวทางเหนือนะคุณแม่เออ
ค่ะ ก็คือเขาเรียกแกงผักกาดใช่ไหมคะ
อืมเพราะเพราะ
เออ
คุณพ่อเป็นคนเหนือเนาะ
ใช
เหนือ่ กับอีสานผสมกันแต่คุณแม่ต้นกำเนิดก็คือเป็นคนอีสานคุณพ่อเหนือกับอีสานนะฮะ
ใช่
ก็เลย
แกงผักกาด
อืมก็เลยมาผสมกันรวมกัน
<coughs> กวางตุ้ง
สุดละ
มันจะฉุนค่ะ จะฉุน ใส่ร้าย
คุณแม่แล้วใช้เวลานานไหมเนี่ย
ไม่นานแป๊บเดียวเลย
อืมแกงแป๊บเดียวใช่ไหม
เนี่ยคั่ว คั่วให้สุก
อ๋อ
คั่วหมูให้สุกนะคะแป๊บหนึ่ง
ให้ให้มีให้มีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่คั่วหมูให้มันสุกพอคั่วหมูสุกเดี๋ยวเราก็เอาผักลงก็เสร็จเลย
อืม
แป๊บเดียว
ครับ
อันนี้เป็นเมนูที่แบบ ง่ายมาก
ง่ายมาก
ใช่ง่ายมากแล้วก็อย่างเร็วไม่ต้องไป ทำอะไรมากคือเรา
แล้วเป็นเป็นเมนูที่ คุณพ่อชอบแล้วก็คุณแม่ก็ชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แกงผักกาดใส่หมู
ง่ายๆใช่แกงผักกาด
ทางภาคอีสานอาจอาจจะเรียกว่าอ่อมหมูใช่ไหมแม่
ออมหมู
อ่อมหมูใส่ผักกาดใช่ไหม
ใช่ออมหมูใส่ผักผักกาด
อ๋อ
ผัก
ผักผัก
กวางตุ้งเนาะ
กาดกวางตุ้ง
ภาคกลางเขาจะเรียกผักกวางตุ้ง
ครับครับ อืม
ผักกวางตุ้งมันจะเป็น อย่างเงี้ยเนี่ยที่มีดอก
อ๋อที่มี
ใช่
อ่าถ้าภาภาษาทางเหนือก็เรียกว่าผักกาดดอก
ผักกาดดอก
นี่ผักกาดดอกหรือว่าภาษากลางหรืออะไรเรียกว่าผักกวางตุ้งใช่ไหมแม่
ใช่ผักกาดดอก ไปทางกลาง ใช่กวาง
ผักกวางตุ้งแต่ว่า
กวางตุ้งแต่ว่ามันจะมีดอก
ถ้ามีดอกงี้อร่อยเนาะมันจะอร่อยเนาะ
ต้องมีดอก
อืม
เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึง
ภาษาเหนือ อ่าคนเหนือ จะเรียกว่าผักกาดดอกนี่ผักกาดดอก
ผักกาดดอก ใช่
อ๋อใช่นะฮะก็คือแกงผักกาด ใส่หมู นี่ภาษาอีสานก็จะเรียกว่า
ได้แล้ว
แกงอ่อมหมูใส่ผักกาด
อ่อมหมูใส่ผักกาด
เออ นี่นะฮะ อืมวันนี้ก็ทำกันง่ายๆเนาะไม่ได้มีอะไรมากมาย
ได้แล้ว
นี่ทำแบบบ้านๆนะ
แล้วก็จะเอาผักลงแล้วนะ
อืมผักลงนะฮะนี่แม่คุณแม่เอาผักลงแล้ว
ผักลง
นี่นะครับ
พอผักลงก็
นี่ ครับ
รอผักสุกเป็นอันเสร็จ
นี่นะฮะนี่ผักลงแล้ว
เสร็จแล้ว
น้ำไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ
เดี๋ยวน้ำน้ำผักกาดอ๋อน้ำผักออกเนาะ
น้ำผักน้ำผักมันจะขึ้นมา
อ๋อครับครับ เดี๋ยวรอ
ชิมดูถ้ามันโอเคเราอยากเติมน้ำก็ได้แต่ว่า แป๊บนึง
อืม
สักสองนาที
เติมน้ำสักหน่อยนะ โอเคเนาะอ่า
ใช่ค่ะ
เม เมนูเด็กอะไรคุณแม่ อันนี้ทำอะไรคั่วข้าวคั่วเหรอ
เมนูเด็ก จะทำใช่คั่วข้าวคั่ว
คั่วเองเนี่ยมันจะหอมเนาะ
ใช่
ถ้าเราไปซื้อมามันจะมีกลิ่นแบบว่า
ไม่รู้จะหอมหรือเปล่าวันเนี้ยเราไม่มีพอดีไม่มีข้าวเหนียว
อ๋อ อ๋อแม่ใช้ข้าวเจ้าเหรอ
เลยเอาข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าใช้กันได้เหรอครับ
ทำ ก็ลองดูค่ะมันก็น่าจะเหมือนกันแหละแต่ว่าความหอมความหอมมันจะไม่เหมือนกัน
ความหอม อ๋อ
ปกติข้าวคั่วเนี่ยเขาจะใช้ข้าวเหนียวค่ะ
อืมอัน
ข้าวเหนียว
อันนี้เมเมนูของลูกคือ
ลาบน้ำตก
น้ำตก ลาบอ๋อลาบน้ำตกหมูใช่ไหมแม่
น้ำตกหมูค่ะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวพบกับเมนู อีกเมนูหนึ่งก็คือของลูกสาว
ใช่ เนี่ยน้ำมันจะขึ้นมาเราก็จะเป็นแกงอ่อม
อ๋ออันนี้อันนี้นะฮะ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมมองดูนะฮะนี่ นี
น้ำจะขึ้นมา
่
เพราะว่าถ้าใส่น้ำเยอะมันจะไม่อร่อยนะมันจะเป็นน้ำแบบแล้วแต่คนชอบอะเนาะ เราจะไม่ค่อยชอบน้ำเยอะเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดมัน รสมันเข้มข้นไปก็เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึง
อ๋อเติมน้ำนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่นิดเดียวพอ
อ๋อจ้าจ้าครับผมครับผม
เป็นเขียวๆเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ ต้องทำ
สุกแล้ว
ทำให้มันสีเขียวอย่างนี้เนาะสีเขียวจะน่าทาน
ใช่ใช่พอเอาลงแป๊บเดียว
ถ้าว่าออก อ๋อ ลงแป๊บเดียวก็คือหม้อเดือด
เอาลงแป๊บเดียว ใช่พอรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดเลย
อืม
พอเสร็จเป็นอันเสร็จพิธี
อ๋อ ครับผม เมนูแกงแกงผักกาดใส่หมูเนี่ยก็คือคุณแม่จะทำถ้วยเดียวเนาะ
ถ้วยเดียวถ้วยเดียวพอเพราะว่ากินกันแค่สองคน
เออเพราะว่าเรากิน กินสองคนเนาะเด็กๆก็ไม่
เพราะว่าเด็กๆเขาไม่กิน
เขากินเขากิน น้ำตกหมูลาบหมู
ใช่ค่ะ
อ๋อพ่อกับแม่ก็นี่นะฮะเมนู
ตกหมูล่าง เดี๋ยวรอเดือด
<laughs> รอเดือดนะฮะเดี๋ยวก็ปิดไฟใช่ไหมครับ
เดือดแป๊บนึง ใช่
โอเค นี่ก็คุณแม่ก็จะตำข้าวคั่วนะคั่วเอ่อข้าวที่เราคั่วนะตำเองใส่ ไอ้นี่นะครับไว้ใส่ น้ำตกหมูหรือว่าลาบหมูนะครับนี่เมนูของลูกสาวนะครับ นี่ตอนนี้ตำแล้วครับ
อาจจะไม่หอมแต่ก็ใช้ได้แหละ
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่มีไงเราก็อะแดปไป
โอเค
ใช้ได้
ครับ
ข้าวคั่ว
อันนี้เอาหมู เอาหมู เราไม่ต้องไอ้นี่ใช่ไหม เราไม่ต้องเอาไปย่างไฟใช่ไหม เพื่อเป็นน้ำตกนะ
ไม่ย่าง
เพราะว่าเราทำ วิธี
ง่ายๆ
ง่ายๆเลยเนาะ เราเอามาหมูมาลงกับน้ำเดือด มา
เอามาคั่ว
มาใส่เออ มาคั่วใส่น้ำเดือดนิดหนึ่งก็มาทำเป็นน้ำตก
น้ำเดือด
น้ำตกหมู ง่ายๆนะนี่ รวดเร็วทันใจนะ ทำอย่างนี้ถ้าเราเอาไป
ไปย่าง
เดี๋ยวนี้ไปย่างไฟมันก็จะช้าหน่อย
ช้าหน่อยแต่ว่าความหอมมันก็จะแตกต่างกันเนาะ
จริงๆ อืม ใช่ ถ้าเป็นถ้าแบบ
เอาไปย่าง
ต้นตำรับน้ำตกจริงๆต้องไปย่างเนาะ
ไปย่างใช่
ไปย่างให้มันพอไอ้นี่หน่อย
ให้น้ำมันตกนั่นแหละอย่างที่ตามชื่อเขา
อืม เขาเรียกน้ำตก ให้น้ำ น้ำมันตกแล้วก็เอาเอาออก
น้ำหยด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะประยุกต์เป็ดเนี่ยฮะ ใส่หม้ออย่างเงี้ยแล้วก็มาคั่วกับน้ำร้อนเนี่ย เนี่ย แบบนี้มันจะรวดเร็วกว่านะฮะ ก็ทำน้ำตกได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวมา ลวกหมูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ดูขั้นตอนการทำแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็นี่ฮะ เริ่มปรุงแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่
ใส่พริกไปนิดนึง
นี่ใส่พริกนิดนึง โอเค
แค่นี้ค่ะ
นี่ฮะ
อ๋อ
ก็นี่ฮะ เดี๋ยวใส่มะนาวนะ โอ้โห ตอนนี้ หอมข้าวคั่วอยู่นะครับ ข้าวคั่วหอมนะครับ หอมข้าวคั่วเออ
หอมได้อยู่
พอได้นะครับ สำหรับ เอ่อ ใช้ข้าว อะไรนะ ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เออ เพราะว่าข้าว
ข้าวสารที่เป็นข้าวเจ้า
เออข้าว ข้าวเหนียวหมด
ปกติเราจะใช้เป็นข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ใช่
ข้าวเหนียวในการ
แต่นี่ก็คือทานไม่เผ็ดนะ เดี๋ยว อันนี้ปรุงให้ลูกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวตักใส่จานให้ลูกแล้วก็คุณพ่ออาจจะใส่พริกเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวใส่พริก
อันนี้ของคุณพ่อก็นี่นะฮะ ใส่ผักใส่อะไรเรียบร้อยนะให้มันมีสีสันแล้วใส่พริกเลยฮะ
เพิ่มพริก
ของคุณพ่อ นี่ฮะ ใส่พริกของลูกของลูกนี้นิดเดียวนะฮะ แทบจะไม่มีสีสัน แต่ของคุณพ่อกับคุณแม่ต้องมีสีสันหน่อยนะ อันนี้เป็นน้ำตกหมูนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม น้ำตกหมูนะครับ นี่นะฮะ น้ำตกหมู
โอเค
ครับเดี๋ยวเจอกัน บนโต๊ะเลยครับ เจอบนโต๊ะนะครับวันนี้
งานแล้ว
<laughs> อร่อยแน่นอนครับ นี่นะครับ นี่คือโฉมหน้าของอาหารเมื่อกี้ที่เราทำเมื่อกี้นี่ อ่า แกงผักกาดเนาะแม่เนาะ ผักกาดใส่หมู
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ อันนี้น้ำตกผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำตกเด็ก
อันนี้น้ำตก <laughs> น้ำตกเด็กใช่ไหม
ซิด ซิดมาก
นี่ อืม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวสักครู่นะนี่ แต่ว่าอร่อยน่าทานแน่นอน เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ครับ วันนี้มีน้ำตกหมู แล้วก็แกงผักกาดใส่หมู นี่นะฮะ หรือภาษาอีสานว่าอ่อมหมูใส่ผักกาด
กินกับ
อ่านี่ฮะกินกับก็กินกับข้าวสวยนะครับ
ข้าว
เนี่ย
กินกับข้าวสวย เพราะว่าวันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว
วันนี้ ไม่มีข้าวเหนียวต้องกินข้าวสวยไปนะครับ คุณแม่ก็ตักข้าว คุณแม่ตักข้าวแล้ว
ตักข้าว
สามจาน
สามจานพอ อีกคนนึงไม่รู้กินหรือเปล่าไม่ค่อยกินข้าว
ลูกสาวคนโตไม่ค่อยกินข้าว
ไม่กินข้าว
นี่ คนเล็กมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวนะลูกนะวันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ
ค่ะ ทานข้าวกับ
น้ำตก
น้ำตกหมู
น้ำตกอันนี้คือน้ำตกหมูน้ำตกเด็กนี่ใส่พริกนิดเดียวนะนี่ดูของคุณพ่อกับลูกนี่ต่างกัน
น้ำตกหมูของ
อันนี้ของลูกสาวไม่ทานเผ็ดไม่กินเผ็ด นี่นะฮะ
ไม่กินเผ็ดแล้วไม่กิน
นี่ กับข้าววันนี้ สามคนพ่อแม่ลูกเหมือนเช่นเคย มาทานข้าวกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ทานข้าวกันนะ
ชิมที่เผ็ดป่ะเพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่พริกใส่พริกหน่อยเดียว
อืม
อืม เป็นไง
อร่อย
ได้ไหม
เยี่ยมได้ได้ เราต้องเผ็ดประมาณนี้แหละได้
พี่หนุนเผ็ดไหม
อืม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดพอแล้วเนาะ
ได้นะ
กินเลย
ทานข้าวกันครับ เอฟ ซี ครับ
บ้านนี้จะกินแต่หมู
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยกินเนื้อ เนื้อก็จะมีแต่ อืม
อร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก
ชิมเหรอ
อร่อยมากค่ะ
คุณแม่อร่อยไหมครับเย็นนี้
อร่อยค่ะ
โอเค
ลองกินดูก็ได้เนี่ยอันเนี้ย อ้าวอยาก
นี่นะครับนี่ กำลังทานข้าวกันอร่อยเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่า อันนี้เป็นช่วงท้ายของคลิปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าฝากกดแชร์กดไลค์ช่อง
เขมชาติชาแนล
เค็มมากค่ะ
นะครับตอนนี้น่าจะมีโฆษณาเริ่มเข้ามาแล้ว เอฟ ซี ทุกท่าน ขอความกรุณาอย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่า
ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ
เออดู ครับ เพราะว่าค่าโฆษณาเนี่ย จะเป็นค่าน้ำมันนิดหน่อยแล้วนะ ตอนนี้กำลัง ทำคลิปออกมาแล้วก็เพื่อ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอให้ เอฟ ซี และก็ผู้ชมทุกท่านกดแชร์กดไลค์ให้ ช่องเขมชาติ ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย